นี่เฮาตากเห็ดเด้อจ้ะ ตากเห็ดแคนตาเรล ตากเห็ดมันปูเด้อค่ะ อุณหภูมิเฮาเอา 50 องศาเด้อค่ะ อาจสิตากประมาณจักชั่วโมงแล้วเฮาก็มาค่อยผึ่งลมเอาเนาะ เพราะว่าได้สีสวยๆ ถ้าตากอุณหภูมิแฮงหลายมันจะสีเข้มเนาะ นี่มาลุ้นกันจ้ะ มึงรอกันไป มีการอบเห็ดนะคะ ตากเห็ดนะคะ ในเครื่องนะคะ ที่นี่นอร์เวย์ไม่มีแดดนะคะ เราก็ต้องอบกันอย่างนี้เลย อบตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอนนี้ก็หลายชั่วโมงละ นี่เริ่มแห้งละ ประมาณ 8 ชั่วโมงแล้วค่ะ ปกติ นี่เลย นี่น่าจะได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งลมไว้แล้วก็ให้สนิทนะ อันนี้เก็บเห็ดมาล้างไม่ทันนะคะ ตากค่ะ ตากถนอมอาหารไว้กินหรือว่าเอาไปฝากคนญาติที่เมืองไทยนะคะเนี่ย นี่ตากเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย
Hun er jo litt raus også, hun, mot denne mannen som forsøkte å svindle.